ครับสวัสดีครับผมวันนี้เสถียรฟิชชิ่งของเฮ้านะครับผม มาครับตกปลาอยู่นี่ครับผมนี่ สายห้วยตลาดครับผม ครับกับ เหยื่อของเฮ้าครับมื้อนี้เอามาสีเหลืองสีแดงครับสีเขียวครับผม ครับนี่แหละครับหมายอยู่ข้างหลังนี่ครับสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวค่อยลองติดตามเบิ่งครับผม นี่ครับหมายครับผม คุณครับนวัดกำลังตีอยู่ข้างคุณครับผม นี่ครับไม้นี่ครับเป็นป้าหญ้าป้าหยังครับที่เลาะๆนี่ครับผม นี่ยางมานำสะพานครับคุณเป็นถนนใหญ่ครับ สิหาตีเลาะๆน้ำมูนี่ล่องเบิ้งครับผม ว่าสิเป็นจังได ครับผม ครับค่อยเบิ่งผลงานครับผม ครับมาถึงไม้แล้วครับผม ครับผมวันนี้ครับสิเทศ กบยางสีแดงตัวนี้ครับผม ครับกับสีเหลืองครับตัวนั่นแหละครับเดี๋ยวสีร่องสีแดงก่อนครับย่ามมือเศร้า ถ้าเทียสีแดงมันหมานครับ ครับนี่แหละครับ ครับ สีแดงครับ ครับผม เรียบร้อยครับ เต็มปากครับผม ครับใส่สวยๆครับผม กัดสองเทีย เทียที่สามครับ โดนเลยครับผม ครับผม ครับเสถียรฟิชชิ่งครับ สีแดงครับ เรียบร้อย อย่าหลุดเด้ออย่าหลุด มามา ไม่ใหญ่ดอก ตามหังกับของละ ครับผมไม่รอดครับ ครับผมแต้มที่สองครับเต็มปากเลยครับ ไม่เหลือครับผมกับ กบยางเสถียรฟิชชิ่งเฮ้าครับผม ครับ สวยๆครับผมใส่ ครับผม เรียบร้อยครับครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับเด้อกับผลงานของ กบยางของเฮ้าครับผม กบยางต้องเสถียรฟิชชิ่งครับผม เรียบร้อยครับ สามวันโตละ ครับผมอีกแต้มหนึ่งครับ เล็กๆ ครับผม วันนี้ก็พ่อซ้ำนี่ครับผมได้อยู่ประมาณ3แต้มครับ3แต้ม ครับสำหรับมื้อนี้ค่ำแล้วครับผม คือสิได้ปิดคลิปซ้ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อ สำหรับช่องหน่อยๆของเฮาครับผม เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ครับเนี่ย เสถียรฟิชชิ่งของเฮาครับมีสีดำสีแดง ครับมื้อนี้สีแดงครับผมทำผลงานครับผม3โตเลยครับผม3โต4โตครับผม ส่วนนวัดยังบ่ยอมแพ้ครับยังลงไปอีกอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ฝาก กดไลค์กดติดตาม ช่องน้อยๆของเฮาเด้อครับเด้อ ว่า ฝากผลงานติดตามผลงานต่อไปของเฮาขอบคุณสำหรับคนที่ ติดตามและ ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ขอจบคลิปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ